เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map obby นะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลสุดขนาดไหนกันนะทุกคนไปกันเลยจึ๊บเราไปเล่นแบบ obby กันเลยกระโดดกระโดดกระโดดใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะกระโดดเลย checkpoint โอ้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 ไปกันเลยไปกันเลยเรารีบเรารีบต้องรีบนะทุกคนต้องรีบไปจึ้งโอ้ตัวนี้เป็นทางให้ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอูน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 โอ้โหทางยาวไกลจริง ๆ เลยสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะทางยาวไกลสุดๆไปเลยล่ะกระโดดดวงดาวไปเลยนะได้เลยได้เลยกระโดดขึ้นดวงดาวแล้วก็นี่ไง checkpoint กันเลยจึ๊บกระโดดจึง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 ข้ามมาได้แล้วกระโดด checkpoint เลยจึงไปแล้วไปแล้วขึ้นไปข้างบนเลยปีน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 มาทางซ้ายแล้วก็ตรงแล้วก็เข้าขวาแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนไปเลยไปเลยโอ้ตรงนี้เป็นพีระมิดเหรอเนี่ยเราต้องรอจังหวะดีๆนะนี่ไงกระโดดเลยจึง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 ลอยขึ้นไปแล้วลอยขึ้นไปแล้วใจเย็นฟิวกระโดดขึ้นมาได้แล้ว ตรงนี้ก็ให้กระโดดอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนไปกันเลยโอ้ระวังร่วงนะ ระวังร่วงนะ ตรงนี้ checkpoint แล้วตรงนี้เป็นอุโมงค์อะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเราจะกระโดดข้ามไปได้ยังไงนี่ไงง่ายเลย easy มากๆเลยล่ะทุกคนใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ easy สุดๆไปเลยล่ะเราไปกันเลยนะ ไอเราก็กระโดดเก่งซะด้วยสิใช่เลยล่ะ อย่างนี้ก็ลำบากก็หวาวุ่นเลยล่ะโอ้โหโอ้กิ้ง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 โอ้โหโอ้โหสไลด์ลื่นสไลด์ลื่นลื่นเลยลื่นเลยโอ้โหโอ้โหถึงที่หมายแล้วยูฮูโอ้โหเราอยู่บนท้องฟ้าแน่ๆเลย ทุกคนเป็นสวรรค์แน่ๆเลยล่ะโอ้โหวิวสวยมากๆเลย กระโดดไปจืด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 ไปตามทางไปตามทางกระโดดจึงมาดูกันว่าเราจะไปได้ถึงขนาดไหนกันนะ ทุกคนไปได้ถึงขนาดไหนก็ไปรับชมกันเลย ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะไปได้ไกลขนาดไหน ใครที่กระโดดสูงแล้วได้ไปไกลกว่าเราน่ะคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนว่าในเวลาเท่านี้น่ะไปถึงกันเท่าไหร่น่ะ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย โอ้โหปีนสูงซะด้วยล้อกงล้อหมุนล้อกงล้อหมุน ทุกคนไปกันเลยไปกันเลยจืดเราต้องค่อยๆกระโดดนะ ทุกคนระวังใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกระโดดเลย จึงนี่ไงไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเรา checkpoint แล้วโอ้ยเจอมาอยู่ดีก็วิ่งไวทำไมอยู่ดีก็วิ่งไวโอ้โหตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย โอ้กระโดดโอ้โห checkpoint แล้วตัวนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ กระโดดไปเลยโอ้โหวิวข้างล่างสวยจริง ๆ เลยล่ะ ทุกคนดูสิสวยสุดๆไปเลยล่ะโอ้โห เรามา map สวยแบบนี้ด้วยโอ้โห map สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเรา checkpoint แล้วไปกันเลยฟิวมาแล้วตรงนี้เป็นอะไรโอ้โหวิ่งไววิ่งไวอยู่ดีก็วิ่งไวโอ้จืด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 โอ้วิ่งไววิ่งไววิ่งไวโอ้ป่าแล้วมาแล้วมาแล้วกระโดดจึง checkpoint ปึ้ง แล้วเราก็รอกระโดดนะทุกคนรอกระโดดไปเลยจึงเข้ามาแล้วมาตรงนี้แล้วแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้โอ้โอ้โอ้นี่แกเล่นครั้งแรกเหรอทำไมรู้เยอะจังเลยเราเล่นหลายครั้งแล้วนะเราใช้จิตสัมผัสเอานะกระโดดเลยจึงแกใช้จิตสัมผัสเหรอจิตสัมผัสของแกคืออะไรคือการหยั่งรู้อนาคตนะเรารู้อนาคตได้นะเจ้าสตีฟจู้เรารู้อนาคตจริงๆนะเดี๋ยวคอยดูนี่ไงจะมีให้เรากระโดดแล้วข้างหน้าก็จะให้เรากระโดดต่อไปอีกนั่นแหละยูฮูเป็นใครๆก็รู้ไอเด็กน้อยปีนขึ้นไปเลยได้เลยได้เลยจืดจืดกระโดดจึ้ง checkpoint แล้วปีนขึ้นไปบนน็อตเหรอเนี่ยโอ้กระโดดกระโดด checkpoint ปึ้งแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยอู้นู่นนู่นโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยสนามมวยเหรอระวังนะโอ้ต่อยเราตรงนี้จะผ่านไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้ผ่านมาได้แล้วใจเย็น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 นะใจเย็นนะยูฮู checkpoint แล้วไปเลยตรงนี้โอ้ตรงใจเย็นนะตรงใจเย็นนะตรงนี้นะโอ้กระโดด checkpoint แล้วกระโดดขึ้นขี่เมฆกันไปเลยทุกคนก้อนเมฆนี้สีสวยสดใสจริงๆเลยยูฮูไปเลยไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยได้เลยได้เลยได้เลยกระโดดกระโดดกระโดดจึง checkpoint แล้วดินสอไปตามดินสอกันเลยจืดจืดจืดไปตรงสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองกระโดดเออจึ๊บโอ้โหเกือบร่วงเนี่ยทุกคนตรงนี้ checkpoint แล้วล่ะจึงไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้นู่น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 กระโดดโอ้กระโดดจึงจึงจึงหมุนได้ซะด้วยหมุนได้ซะด้วยรอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะแล้วก็ตรงนี้ไงยูฮู checkpoint ไปเลยตามทางวัยรุ่นตามทางวัยรุ่นกระโดดจึงตรงนี้เป็นอะไรโอ้กระโดดจึงจึงจึงอย่าร่วงไหมเนี่ยจะร่วงไหมเนี่ยไม่ร่วงหรอกแกกระโดดดีแล้วล่ะฉันเชื่อแกนะว่าแกกระโดดดีแล้วได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลย checkpoint ปึ้งกระโดดไปปึ้งไหลไปตามทางเลยไหลไปตามทางเลยไหลไหลไหลโอ้ checkpoint กระโดดไปเลยจึงโอ้กระโดดตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นโซ่ยักษ์เหรอเนี่ยห้ามโดนเลเซอร์นะทุกคนระวังเราต้องหลบนะจึ๊บโอ้โอ้มาเลยมาเลยคิดว่าจะง่ายนะเนี่ยแต่จริงๆยากสุดๆไปเลยล่ะโอ้ตรงนี้เป็นดาวกระจายดาวกระจายในนารูโตะแน่ๆเลยทุกคนยูฮูไปกันเลยไปกันเลยโอ้ตรงนี้กระโดดหลบกระโดดหลบง่ายๆเลยง่ายๆตรงเดี๋ยวก็ยากเดี๋ยวก็ง่ายสลับกันไปนะทุกคนยูฮูปึ๊บ checkpoint แล้วโอ้กระโดดกระโดดจึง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 ไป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 โอ้กระโดดขึ้นมาแล้วตอนนี้เราอยู่ stage ที่41 แล้วล่ะทุกคนยูฮูเราจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ไปรับชมกันเลยนะทุกคนยูฮูโอ้ตอนนี้กระโดดเหยียบไข่นะทุกคนเราอยากกินไข่จังเลยหิวไข่หิวไข่หิวไข่ไข่ต้มอยากกินไข่ต้มไปกันเลยจึ๊บจึ๊บกระโดดจึงจึงโอ้กระโดดไปกระโดดไปโอ้ มาแล้วมาแล้วปิ้วกระโดดขึ้นไปแล้วโอ้ตรงนี้เป็นบล็อกเหรอเนี่ยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยจืดจืดจืดกระโดดกระโดด checkpoint แล้วปึ้งขึ้นไปข้างบนไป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 โอ้โหตรงนี้เหยียบอะไรแล้วเนี่ยโอ้โอ้ตรงนี้แน่นอนโอ้ไม่ยากเลยนะเนี่ยไม่ยากเลยถ้าเรามองแบบใจเย็นๆน่ะทุกคนใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะถ้าเรามองแบบใจเย็นๆเราจะผ่านไปได้น่ะใช่เลยใช่เลยต้องกระโดดจึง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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ checkpoint ปึ้งตรงนี้ขึ้นไปตรงสีเหลืองนะทุกคนยูฮูไปกันเลยไปกันเลยอู้นู่นนู่นนู่น checkpoint แล้วปึ้งเรียบร้อยกระโดดโอ้โหตรงนี้เป็นคลื่นเหรอเนี่ยจำลองคลื่นแน่ๆเลยทุกคนจำลองคลื่นจำลองคลื่นตรงนี้เป็นอะไรกงล้อหมุนนี่เองมีเหล็กซะด้วยกระโดดหลบไปเลย checkpoint ปึ้งไปตามทางโอ้ห้ามโดนเหรอเนี่ยโอ้จะต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆตรงนี้หลบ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 ห้ามโดนเด็ดขาดเลยจึงกระโดดไปแล้วปึ้ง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 หนี checkpoint ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหเข้าไปในปากแล้วทุกคนโอ้กลืนเราลงท้องเลยเหรอโอ้โหหิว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 เราหิวเราหิวไปเลยไปเลยไปเลยนู้นนู้นนู้นไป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 จืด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 กระโดดจึงโอ้ตรงนี้จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วเราต้องปีนขึ้นที่สูงที่สูงโอ้นี่ไง checkpoint แล้วล่ะยูฮูตรงนี้เป็นเรือเหรอโอ้โหไปตามเรือกันเลยน้องล่องเรือแพสุดสวยไปเลยครับยูฮูโอ้มีเลี้ยวซ้ายซะด้วยมีเรือเลี้ยวซะด้วยโอ้โหแล้วหางเสืออยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยจากการเดินทางครั้งนี้ของเราเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยยูฮู ไปกันเลยจืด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 โอ้ตรงนี้เป็นจุดจบแล้วจุดจบแล้วแล้วทำไงต่อโอ้ เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงโอ้ checkpoint แล้วล่ะตรงนี้นะยูฮูใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยจืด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 คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนว่าทุกคนไปถึงขนาดไหนกันเราอาจจะเล่นไม่จบก็ได้นะ map นี้นะเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆเลยล่ะตรงนี้ให้เด้งดึงนะทุกคนเด้งดึงจึงเด้งสองทีนะเด้งสองทีจึงแล้วก็ไปข้างหน้าจึงจึงไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะยูฮู checkpoint แล้วยูฮูกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยไม้เท้าเหรอโอ้โหไม้เท้าแน่ๆเลยไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย checkpoint ไอ้เราก็กระโดดเก่งสุดๆเลยล่ะโอ้ตรงนี้สีเหลืองกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นแล้วก็ checkpoint ปึ้งโอ้เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วเพื่อนเราขอแซงหน้าไปก่อนนะปึ๊บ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 โอ้เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเราขอไปก่อนเราขอไปก่อนยูฮูเราแซงมาได้แล้วยูฮูเราชนะเราชนะยูฮู checkpoint แล้วตรงนี้เป็นผึ้งเหรอเนี่ยกระโดดขึ้นไปเลยเหยียบผึ้งเลยเหยียบผึ้งเลยอยากกินน้ำหวานจริงๆเลยน้ำหวานจากผึ้งเนี่ยอยากกินสุดๆไปเลยอยากกินแกนี่เห็นอะไรก็เป็นของกินตลอดเลยนะใช่แล้วล่ะเราอยากกินอยากกินมากๆเลย จืดไปเลยไปเลยเราจะกินเด็กที่ไม่กดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยล่ะจะหวังให้ดีนะใครที่ไม่กดไลค์กด subscribe กดติดตามเราจะกินได้หมดเลยอุ้ยเราหิวมากๆเลยหิวสุดๆไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะหิวสุดๆไปเลยล่ะกระโดดไปเลยนะได้เลยได้เลยไปกันเลยจืบกระโดด checkpoint แล้วปึ้งตัวนี้เป็นเพชรเหรอกระโดดเหยียบเพชรไปเลยโอ้โหท้องฟ้าก็สีสวยสดใสแล้วก็มี map แบบนี้สวยงามมากๆเลยล่ะไปตามทางอย่างรวดเร็วกันเลยนะทุกคนยูหูมีเนื้อแล้วนี่ไงกินได้ไหมงำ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 หิวจังเลยหิวจังเลยหิวจังเลย เราอิ่มแล้วล่ะทุกคนอิ่มแล้วล่ะอิ่มแล้วล่ะอิ่มแล้วล่ะยูฮูใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนยูฮูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฟิว